ครับสวัสดีครับกับนายทัวร์ครับครับลูกอีสานครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เป้าเดี๋ยวตั้งซื้อมันอยู่ มึงต้องเอาเป้าแสบปากห้า
เป้าวะดีกว่า
บ่
อ๋อหยอกหยอก
มันซื้อมันซื้อ
เอาไปหาพ่อนี่
อ่า
ได้กินขนมหน่อยเอาเร็ว
อัน อันนี้เซี่ยว เอาของฝากมาให้นะครับวันนี้
กินผักครับผม ก็ดีไปบางวันเขาเก่าเรือนมึงที่แหลกโอ้กินได้อยู่นี่เบิดเลยนะก่อนไปงามกันตัวนี้ก่อน
อ๋อจะมียังจะมีไฟแดง
ๆสมัยตะกี้นะ
ม่วนลีเลย
นั่นนี่ อ่านี่
คิดฮอดตลอดเราคิดฮอดเสมอเลยนะ
นี่ ดีใจกับมูครับ
เมารถมารถบ้างมานี่
มู
เลี้ยงเบียร์เลี้ยงเบียร์
มูออกรถไหมครับมื่อนี้ คันละล้านกว่าเลยครับเงินสดผมบอกเพื่อน เออ
ลองสิล่ะเดี๋ยวไปนะไป แล้วนั้นไปต่ำก้น
ว่าแล้ว เขาจะสตาร์ทเขาจะสตาร์ท
ไปทางเขาเออ ลืมมันเบิดเลย
เอาเอาสิไป
รถแห่งหลาย
เดี๋ยวผมจะลองขับรถลูกอีสานมึงเป็นบุญดา
เอาขี่จะข้าวเออให้เพิ่นขี่ให้
อ่ะ รับเพื่อนเนาะ ไปรับเพื่อนนะเดี๋ยว
เอาเอา
เอาให้เมียเขานั่งไป
เอา โอเค
ไปไปมา
เอาอะไรแล้ว
นี่ครับมีบุญดาครับเพื่อน
โอ้สวยเนาะภายในไหม
ลูกอีสาน
ตัวท็อปเลยเหรอไอ้หนู
อย่าว่ากันด้วยครับแมนครับชอบสุดเลย้
โอ
แดดพวกนี้กูแก่กูยังเห็นจริง
<laughs> กูจะคิดอะไรนี่ดิ
เหยียบ เหยียบเบรกนะไม่ไหมล่ะ
เอา
เออ
นั่น นั่นล่ะบุญวาสนาบางคนบ่เคยมีเป็นสละ
แบตเบิดเฮ้ แบตเบิดบ่
สิว่าแม่นเพิ่นอีหยัง โอ้เงินไหล
อันนี้มันเป็นอย่างไรแล้ว
โอ้โห
โอ้อ่าพวกเกี่ยวกันเนาะกับฟูกับฟี
เบรกมือครับก็ต้องใส่แล้วเขาไม่เกียร์จอดอยู่
อ๋ออ่านี่ครับ
เจียนตัวนี่
โอ้ย
ได้ขี่ทุกรุ่นแต่ว่าไม่ได้กัน
รถมารถมามันเตือนเราเด้รถไล่ไก่ดาบมัน
ติดสิเตือนติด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 
นี่ครับที่เป็นบุญดาผมมากเลยครับ
แม่นอันอันเดียวกันกับของพี่เจียเบอร์หรือคนละรุ่น ฮะ
เยซู
อ๋อ
นี่ครับโอ้ขอพูดอะไรแล้วเพื่อนเลยโอ้ยที่หอกโอ้หอกรถมากเลย
อ๋อเราถึงมาแต่หลายมือเลย
อ๋อเป็นยังก็ห้องเฮ้ย
บริขาดเข็มขัดบอ
คัดคัด
เจ้าของบริขาดเข็มขัด
โอ้คาดเตรียมครับก่อน
เออขาดเข็มขัดเพื่อความปลอดภัยตัวเนาะ
ใช่ครับผมปลอดภัยแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม นั่นแหละ อืม
ขอเพื่อนอะไรเพื่อน ลูกอีสานเอา รถไม้ผมขับ เล่นๆเอามันเป็นอย่างนี้
คือดังคือเก่าอยู่เนาะ
ประตูพวกนี้
ทางใดทางนี้บ่โอ้ยเจ้าของปิดประตูว่าแน่น
เงินเงินเลย
หาย
นี่ครับโอ้บุญดากูได้ไอ้ยังไว้ยี่ห้อนี่อีซูห้องใหญ่ไว้ยี่ห้ออยู่วันนี้
มิวเอ็ก
นิวเอ็กอีสุนิวเอ็กดิ
มิวเอ็กเนาะ
ไม่ครับเนี่ยสามพัน
โอ้นี่มีว่ะ
เราไปล่องถนนแบบโล่งๆกันเนาะ
จังจวดมาเหรอมันจังจวดเนาะ
ปืด ก็ต้องกดอย่างเลยนะคือจาก
เอ
แม่
เร่งแซง
อ
แม่แม่
นี่คือเกียร์มันเร่งปืดเลย
โอ้สุดยอดเลย
อันนี้ก็ได้ที่ทะเบียนอยู่เลยมัน กล่องค้างก็ติด แผนที่มันแน่นกว่า
เอาเลขกุญแจตัวไหน
เลขออกแล้วเมื่อกี้
ถือบ่ถือบ่
ถือตัวเดียว
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดแบบ
โอ้บ่
กินดาเขาได้ขี่รถคันละสามล้านเขาได้ขี่รถคันละสามล้านหาแต่วันโมนิ่มปานนี้
เออ
ขี่รถไปโค้ไอ้บุญ
เราถึงเราถึงรถแม่โคเนาะ
โอ้ สุดยอดดีครับ โอ้ยินดีกับเพื่อนครับยินดียินดีกับเพื่อนครับ ยินดี
เอาสบายสุดแต่ของหลานแนวมากความ
แมนยูอีลีนล่ะ
แมนแมนแมน
นิ่มดีเนาะ
โอ้รถไหม
<laughs> คุณนะ
ไม่ หนึ่งรอบยังดู
อันนี้ระยะสั้นคิดเองมันเบรกเองเล่นบ่
เนี่ย
เออ
มาตัดมือหนึ่งก็เกือบหัวสักเองไงเลย
เออมันเบรกอัตโนมัติ
แมน
โอ้ดีเนาะระบบคู่มือนี่
ยางนะ
แห่งรุ่นใหม่แห่งดี
แม่งอีกวันนี้
เท่าเดียวเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย หมอหมอหมอ
โอ้เกิดสกัดนิดหน่อย
รถกันหลาย
นี่มันมันมันเทียบห้องก็ดีขึ้นนะเฮ้ย
ดีเหมือนทุกอย่างนั่นแหละ
แนว แนวของโบสวด
ถุงลมมันสามสี่ใบมาอ้อมขาอ้อมแอวเลยนะ
บอย แนะนำนี่ตายอย่างทงลมให้ทงลมเสีย
หายใจว่า
ทงลมเสียตังค์
เดี๋ยวมือไหนพาไปร้องพวก
โอ้ไปกัน
โอ้ระบบภายในเพิ่นก็งามผมได้นี่ครับ
โฟวิวเลย
ปีนพวกนี้ละเพื่อน
เบิ่งนะ นั่นเสร็จแล้ว
เดี๋ยวนี้มันเอาเดี๋ยวที่สภาพ
ระบบภายใน
โอ้
เอานี่ปิดแน่นอยู่บ่ แน่นอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่ดี <laughs> เป็นไดสัมผัสกันครับ
สัมภาษณ์เลยนี่
ยัง
ผมอยากถามมันอยู่มันเป็นยังคือบอกออกจากทุ่ง
เฮ้ยของใหม่ต้องสิ
อ้าวของใหม่เนาะเขาเจ้าว่ากันนี้เนาะ
ที่
นั่นแหละ
เป็นการค่านิยมแบบว่าเออของใหม่คือไว้ก่อน
บอกให้
เออ
มา ก็เลยก็โอ้มินซีเยกว่ะ อ่ะ ได้ไรวะ
บ่
ขอบคุณของฝากนะครับขอบคุณของฝากจากพี่พ่อป่ะพี่พ่อแล้วครับจากผู้ฝากที่เอา
ขนม
แต่เงินที่ใส่ละบัตร
มันสั่นแล้วโจกทุ่งนั่น
ฝากพาลูกอีสานมากครับผม
จากโจกทุ่งนั่นออกทุ่งนี่แบบนี้
ให้น้องแอร์กับน้องแจนคนละพันนะลูก
ออก
<laughs>
อันอันนี้ ขอบคุณพี่พ่อครับขอบคุณมากมายแล้วครับผมแล้วก็ขอบคุณลูกอีสานนะครับที่ ยังมาเข้าดาวแล้วกัน
เหมือนเดิมมาเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับผม
ฮักคิดพอเสมอ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผม
อย่ามา
เอาแล้ว
มาครับจุเนื้อครับพี่น้อง มาเลยเอาแกน อืม อืม
เนี่ย ฮะ นี่อย่างละหูหู
ไม่แก่เขา
สี่หูหูหู
อืม
เนาะ
เอาไม่ไม่ แล้ว
ตายแล้ว
นั่นเป็นอะไรเนี่ยเห็นไหม ครับผมสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับผม อายุแดงมีแฮสู่ทุกคนเด้อ เก็บที่น้ำตัว ความเก็บอย่าให้ได้ความไข่อย่าให้มีครับผม จะได้ยินบ่ล่ะ
อ๋อ
ได้ยินบ่ได้ยินแกน้อง น้องแข็งไปแล้วมั้ย ปีใหม่แล้วครับปีใหม่แล้ว ปาดแม่นี่ยังนี่ ฮะมันซอยอยู่บ่ดิ
<laughs> ลูกค้าเพื่อนหลาย
เอา แต่ว่ามันซอยพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้พากันร้องเพลงมันมืดแล้วมื้อนี้ ไม่ไฟมากกันร้องกับเมียเนี่ยสองคน อืม อืมสุดยอด
อะไรนะ
สายชาร์จหนูอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้แม่
ผมก็สอนไม่ได้ป่ะเนี่ย
อยู่หน้าทีวีแม่
ผมก็สอนไม่มัน
ถุงเท้าแม่พี่เก็บอยู่
อยู่หน้าทีวี
ที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเอาซ่อนไปไหน
ที่มีสายสายดำๆน่ะ
ตอนนี้
เดี๋ยว มันบอกได้มันกันสิว่าอยู่นี่ เงิน <laughs> สายดำๆใช่ไหมไม่หาไม่เจอ
อืม อืมได้แล้ว โอ้โห
พี่เจ้าเห็นมั้ <laughs> แดด แดดมันส่องค่ะมันเลยไม่ค่อยเห็น
อ่าเห็นปะ
จุ
จุหน่อยๆครับ ไม่ได้ซอยไหล
มาเจาะ
ถามว่าฮอนวะฮอน โอ้
ห่อนแล้วสองโมงกว่าแล้วเนาะ
เนี่ยนี่ก็มาฮอน
ใช่ มาเป็นตอนเช้า
อืมไม่รู้จักบ่
เขาก็ฮ้อน
แม่ของแม่
แดดก็ฮ้อน
ก็ของแม่ แม่ก็ของแม่
ดูครับนี่
ของแม่หนู แม่หนูกิน
อืม โอ้ฮอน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  อืม ก็บ่แม่น ที่เอาไปอยู่ให้อยู่หน้าเนี่ยท่านผมเนี่ย มัน
นี่ร้านนี้นะ
อืม
นั่นบอกคือจังเพิ่นหุบไปนั่นบอกสีเขียวนั่น
ไป
หรือว่าแบบอันตั้งน้อยๆมินิ
บ้าบ่นี่เป็นพันตัวน่ะ
<laughs> อันคือจังเขาจะไปขายของตลาดนั่นบอก
อันนี้น้อย เอออันนี้น้อยเป็นคำนี้ไหม
อืม
โอ้คำนี้
ลงทุนคักเนาะ
แล้วก็
<laughs> ลงทุนซื้อหอนขนมใหม่
มันห่อนเนาะ หรือว่า
ไปหาได้กลางร่มไป
เออหาที่กลางร่มมาเขียนว่า
โอ้
รู้
ครับพี่น้อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเก็บมาเลย
อืม
อืม
มันจะชาไปอย่างนี้แหละ ไปกับแจ๊เป็นมาเป็น
เออเอาละละเอาไว้หันละว่าแล้วมีไงวะจังน้อยยังอยาก
จะย่างมั้ง
ป้องกระมวยนี่ดิ
มีปีเดียวลงทุนหลายพี่น้องเอ้ย เป็นพัน อืม แล้วไง
เดี๋ยวมันสิไปเบิ่งดอกอื้อหูจักหรอก ปิดรถพอละ
เอ๊ะ วิ่งเข้ามา ครับเรื่องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผม หรือกดติดตามนะช่องผมขอบคุณเลยเป็นกำลังใจหน้าช่องผมสวัสดีครับ